เจอโจทย์การนำตัวอักษรมาเรียงกันแบบนี้ทำอย่างไรไปดูวิธีกันเลยครับ ตรงนี้นะครับตัวอักษรก็จะเป็น P R O B L E M นะครับซึ่งการนำมาเรียงกันโดยไม่ให้ซ้ำกันเนี่ยนะครับก็อาจจะเรียงเป็น M P R O B L E นะครับหรือจะเป็น M P R O B E L ลักษณะนี้นะครับซึ่งก็จะเรียงให้ไม่ซ้ำกัน ตรงนี้นะครับเราก็จะมาดูว่าเอ๊ะวิธีการเลือกเลือกมาอย่างไรนะครับอันดับแรกนะครับก็จะเห็นว่าตัวอักษรแรกสามารถเลือกได้ทั้งหมด เจ็ด ตัวเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นเมื่อเราเลือกไป หนึ่ง ตัวแล้วก็จะเหลือ หก ตัวให้เลือกนะครับเราก็เลือกมาอีกหนึ่งตัวเนาะก็จะเหลือ หก นะครับซึ่งเราเลือกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็จะเหลือเป็นคูณ ห้า คูณ สี่ คูณ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่งนะครับจนหมด ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นแนวโน้มแล้วครับว่าเอ๊ะลักษณะของมันเป็นอย่างไรนะครับเราก็เห็นว่ามันคือ n คูณอยู่กับ n ลบหนึ่งครับคูณอยู่กับ n ลบสองคูณไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งคูณด้วย สอง คูณด้วย หนึ่ง การดำเนินการแบบนี้เองครับเราเรียกมันว่า factorial ครับหรือเราจะใช้เป็นสัญลักษณ์ก็คือ n fact นะครับที่เราเรียกกันนั่นเอง อย่างข้อนี้เองนะครับมีตัวอักษรให้เลือกทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ เจ็ด fact นั่นเอง